ปกติช้างเดินผ่านตัวเดียวนี่ก็ถือว่างานช้างแล้วนะครับนี้เดินผ่านสองตัวนี่ถือว่างานช้างช้างเลยนะฮะก็มาต่อกันในวันที่เก้านะครับกับการทดลองสร้างบ้านใต้ดินของพวกเราทีมงานอย่างพวกเรานะครับทำไปเรื่อยไม่มีสาระนะครับหาอะไรทำอยู่ได้ตลอดนะมันก็เป็นความฝันของพวกเราอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการสานฝันวัยเด็กของเรานะไม่ว่าจะเป็นบ้านต้นไม้เป็นสไลเดอร์รวมไปจนถึงบ้านใต้ดินที่เรากำลังทำอยู่นั่นเองนะครับในส่วนของวันนี้นะฮะเราก็ทำการเคลียร์พื้นที่นะครับหลังจากที่เมื่อวานเราได้ขุดหลุมตั้งถังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคราวนี้เราก็จะมากลบหลุมกันนะครับในส่วนของช่องว่างระหว่างถังกับดินนั่นเองนะในระหว่างนี้นะครับการทำงานของทุกคนนะครับก็ได้ตั้งกล้องถ่ายไว้นะครับแล้วก็ไปหาสั่งเหล็กนะเหล็กที่ผมเลือกใช้นะครับก็เป็นเหล็กป้องอ้อยนะตามภาษาชาวบ้านที่เรียกกันนะขนาดก็ประมาณอยู่ที่
รอบ นะครับ แต่ นะฮะ รวม กบ นะฮะ ผมนะครับ ครับ
สิบสอง มิลนะถ้ามาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับหลายๆคนยังอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะครับว่าผมจะสร้างบ้านใต้ดินอะไรแบบไหนนะให้ทุกคนลองนึกภาพของสระว่ายน้ำดูในส่วนของโครงสร้างต่างๆจะคล้ายๆสระว่ายน้ำกันเลยทีเดียวนะแต่จะแตกต่างออกไปตรงที่ของเราต้องมีเสานะครับของสระว่ายน้ำเขาจะไม่มีเสาแต่ในการทำงานพวกสารเหล็กอะไรต่างๆหรือรูปแบบการเทนะครับก็คล้ายๆสระว่ายน้ำกันเลยว่าแล้วก็หิวข้าวครับกินข้าวเที่ยงกันก่อนแล้วกันนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับน้องๆหยุดด้วยนะครับกับข้าวเลยเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะครับการทานข้าวของพวกเรานะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จะยืนกินนะครับบางคนก็นั่งบ้างยืนบ้างนะครับเดินวนกันไปนะนี่ก็คือทีมงานของพวกเราทั้งหมดนะครับก็มีหลายๆคอมเมนต์นะครับที่อยากรู้เรื่องรายละเอียดของทีมงานของเราเอาคร่าวๆนะครับคนส่วนใหญ่จะเป็นของหมู่บ้านผมนะในส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่มีงานทำกันอยู่แล้วนะบ้านของทีมงานบางคนก็ยังไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงเหมือนกันนะครับอารมณ์แบบว่าบ้านอยู่กลางทุ่งนาอยู่ตัวคนเดียวไฟฟ้าเข้าไม่ถึงไม่มีงานทำอะไรประมาณนี้ก็มีผมนะครับกับมาซารุนี่แหละครับที่หยิบยื่นงานและโอกาสให้พวกเขานะครับพอจะได้มีเงินไว้เลี้ยงครอบครัวบ้างไม่มากก็น้อยนะน้องๆเด็กๆนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาช่วยงานได้เหมือนกันก็ถือว่าได้ตังค์ไปโรงเรียนกันนะจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่มากนักนะฮะบ้านนอกหาตังค์ลำบากนะครับและในวันนี้นะครับหลังเราทานข้าวเสร็จนะครับก็มีสินค้ามาส่งให้พวกเรานะสินค้าตัวแรกก็จะเป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับตัวที่สองก็จะเป็นปั๊มแช่สำหรับไว้ดูดโคลนนะฮะแล้วก็ตัวที่สามนะครับเป็นเครื่องเอ่อเครื่องปั่นไฟนะครับคือบ้านผมไฟดับบ่อยนะฮะก็เลยส่งมาให้เดี๋ยวสินค้าพวกนี้จะเป็นของเจ้าไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับตอนนี้ป้ายยังไม่มานะเจ้านี้ก็จะมาร่วมเป็นสปอนเซอร์ร่วมกับมาสรุเช่นกันนะเท่ากับว่าเราน่าจะมีสปอนหลักๆเลยก็มีสามเจ้านะในส่วนช่วยเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องการใช้อยู่ตลอดเวลานะก็ขอบคุณมากๆครับผมและในทันใดนั้นเองนะครับที่ผมดูอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเมื่อกี้อยู่นะทางน้องๆเขาก็วิ่งมาบอกนะครับว่าพี่บอยช้างมาทุกๆ
ถ้า ผมอยาก ในนะฮะ ครับ แต่ใน นะฮะ ส่วน และ แล้ว คือเอา และใน บ้าน นะฮะ ก็นะครับ นะฮะ นะฮะ ส่วน คือ เดี๋ยวสิน เจ้า ก็ครับ นะฮะ นะครับ ผม นะฮะ นะฮะ
ครั้งที่ช้างเดินผ่านหน้าบ้านผมเราก็มักจะเจองานช้างทั้งนั้นเลยก็จะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับตั้งแต่ทำบ้านต้นไม้แล้วแต่ในรอบนี้นะครับเขาไม่ได้มาเพียงลำพังนะก็ได้นำพาเพื่อนเดินตามท้ายมาอีกหนึ่งเชือกนะฮะเท่ากับว่าวันนี้มีช้างเดินผ่านหน้าบ้านเราสองเชือกเลยนะและในระหว่างที่ช้างเดินผ่านนะครับดูเนื้อเปื่อยของเราครับนู่นเหมือนอารมณ์แบบว่าไม่เคยเห็นช้างครับตื่นช้างไปหน่อยนะได้กระโดดวิ่งหนีไปนะก็ดูเหมือนช้างเขาแบบจะเลี้ยวลงไปเล่นกับเนื้อเปื่อยด้วยช้างเชือกนี้ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ดีนะตอนแรกผมก็กะว่าจะหากล้วยหาอะไรมาให้เขากินนะครับควานช้างเขาบอกว่าช้างสองเชือกนี้ค่อนข้างจะดุนะครับเขาไม่ยอมให้เข้าใกล้นะและถ้าถามว่าทำไมแถวบ้านผมได้เห็นช้างบ่อยนะครับหรือช้างเดินผ่านหน้าบ้านค่อนข้างจะบ่อยภาพนี้เองนะครับคือสาเหตุที่ต้องมีช้างนะหมู่บ้านของเราอยู่บนเขานะครับแล้วโอบล้อมไปด้วยสัมปทานป่าสักนะฮะในบางครั้งเนี่ยในการตัดไม้สักเนี่ยต้องใช้ช้างลากขึ้นมาในจุดที่รถไถหรือรถลากอะไรพวกนี้เข้าไม่ถึงนะฮะต้องใช้ช้างอย่างเดียวตัวช้างเองนะครับก็ถูกฝึกมาในเรื่องนี้โดยเฉพาะเหมือนกันนะครับจุดนี้ก็ของดดราม่าไว้นะครับเกี่ยวกับช้างในการทำงานนะฮะกลับมาที่การทำงานของพวกเราต่อนะเราก็ได้ปั๊มดูดโคลนมาใหม่นะครับก็เลยจัดให้เลยนะฮะก็ถือว่าดูดไวมากๆเลยนะครับทั้งโคลนทั้งน้ำอะไรออกมาหมดเลยนะก็ถือว่าเจ๋งดีครับผมเครื่องเดียวเอาอยู่นะครับตอนนี้เรามีทั้งหมดสามเครื่องครับเราเก็บหมดเลยนะใช้แค่เครื่องเดียวก็น่าจะเพียงพอนะในเวลาต่อมานะครับเราก็ทำการรื้อไม้ออกให้หมดเลยนะแล้วดินเรานะครับมันไม่ถล่มไม้ที่เราตั้งดินสไลด์ไว้เนี่ยเราก็เอาออกนะครับเพราะมันไม่มีประโยชน์เพราะในวันนี้นะครับเราจะเทปูนหรือเทลีนกันนะฮะพวกเราก็ต้องปรับสภาพหน้าดินให้ใกล้เคียงมากที่สุดในตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะรถปูนของเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยขนาดของปูนหรือเออคอนกรีตที่เราจะเทลีนตอนนี้นะครับผมเลือกใช้ขนาดสองแปดศูนย์เลยนะฮะอยากรู้เป็นยังไงนะจริงๆแล้วการเทลีนหรือการเทพื้นธรรมดาธรรมดาแบบนี้ใช้เกรดที่ต่ำที่สุดเลยก็ได้นะฮะเพราะมันไม่มีอะไรในการเทลีนนะครับก็ไม่ต้องมีไม้มีเหล็กมีอะไรทำตารางอะไรไว้ก่อนเหมือนเราเทพื้นนะก็สามารถเทลงไปได้เลยปูนเขาก็จะมีหน้าที่แค่ปิดพื้นผิวดินไว้แค่นั้นเองอาจจะช่วยกันน้ำกันความชื้นไว้ได้บ้างเล็กน้อยนะเอาจริงๆนะครับผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมจำเขามานะแล้วก็พูดไปซะเหมือนมีความรู้เลยนะเอาง่ายๆครับผมใครบอกให้ผมทำอะไรผมก็ทำหมดเลยก็ตามชื่อช่องครับผมอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับทำไปเรื่อยไม่มีสาระตรงจุดนี้นะครับการเทลีนของเรานะครับทำไมเราไม่เทแล้วก็เกลี่ยๆเลยทีเดียวนะตรงจุดนี้นะครับเราทำแบบนั้นไม่ได้นะฮะเราต้องค่อยๆเทนะครับเพราะว่ามันขี้เลนมันเยอะนะครับเทหายเทหายเลยนะครับเราต้องค่อยๆเทแบบบางๆเบาๆนะครับอย่าให้มันลงลึกเกินไปนะครับไม่งั้นมันเปลืองปูนไหนที่มีขี้เลนหนามากครับก็มีตะแกรงวางไว้บ้างเพื่อป้องกันการปูนจมหรือผสมกับขี้เลนของเรานั่นเองวันนี้เราก็ทำงานกันเสร็จถึงประมาณหกโมงกว่าๆเลยนะงานที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้ครับขอบๆเราเป็นร่องน้ำไว้ตรงนี้ผมปล่อยไว้ก่อนเลยนะครับแล้วคืนนี้จะปล่อยให้น้ำท่วมเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ต้องถามนะครับถ้าปล่อยให้น้ำท่วมแบบนี้ปูนจะแห้งไหมนะเพราะถ้าถามมาผมก็ตอบตรงๆครับไม่รู้เหมือนกันฝากติดตามพวกเราในวันพรุ่งนี้ต่อด้วยนะครับ
เนี่ย นะฮะ เนาะ ก็ได้ ครับ นะฮะ ก็ได้ แล้ว ช้าง แต่ นะ และนะ นะฮะ นะครับ ส่วน ตรง นะครับ นะฮะ นะฮะ นะครับ สรุป นะฮะ แล้วเนาะ นะครับ รถ นะครับ ครับ ส่วน นะครับ นะฮะ นะครับ นะฮะ แล้ว นะฮะ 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 จุดนะฮะ เนาะ นะฮะ นะครับ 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 นะฮะ นะฮะ